ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใครแต่จะใช้คำว่าน่ารักเสียเกิน
Hello ได้ยินกันไหมได้ยินกันไหม test หน่อย test ไมค์หน่อย1 2 3ฮัลโหล เราจะมาเปิด Lucky Bag อัลบั้ม3 และก็ photoset ที่ผมเหลือไว้1เซตอย่างที่ทุกคนได้ดูกันไปในคลิปนะฮะ photoset ได้เปิดไปแล้ว3เซตแต่ยังเหลืออยู่1เซตที่ผมเก็บเอาไว้นะมาเปิดวันนี้นะฮะทุกคนอ่ะเดี๋ยวขอมาพูดคุยกันก่อนแป๊บเดียว ขอบคุณนะฮะพอดีว่าใช้เงินแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย แล้วก็อันนี้ที่เปิดได้นะไม่เกี่ยวกัน เราจะเปิดอันไหนก่อนดี1 photoset วาโดตะที่เหลือ1เซต กับ อัลบั้ม3และ Lucky Bag จะเปิดอันไหนก่อน มาลุ้นใน Lucky Bag กันนะครับผมเพราะว่ามันมีรูป photoset แล้วก็ปริ้นโพลารอยด์ด้วยนะครับทุกคนไม่ได้เปิดมันเลยตั้งแต่ได้ของมานะฮะมันยังอยู่สภาพนี้อยู่เลยนะเรามาลุ้นในของสุ่มนี้กันดีกว่าถึงเวลาเปิดละ หยิบกัน ชิ้นแรกนะที่ได้มา เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เข็มกลัดจ้า กลับมาอย่างนี้เข็มกลัดจ้าใช่จริงด้วย <laughs> เข็มกลัดล้วงก่อน ล้วงในไหก่อนมีอะไรอีกไหมโอ๊ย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 อะไรเอ่ยโอ้โห เสื้ออะไรเนี่ยโอ้ XL ด้วยเดี๋ยวดูก่อนนะโอ้โอ้นี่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 รูป อุ้ยมีปฏิทินด้วยมีปฏิทินด้วยมีรูปนะฮะนี่นี่นี่อันนี้ปริ้นโพลารอยด์นะฮะ อันนี้ปริ้นโพลารอยด์อันนี้รูป photoset นะฮะใน Lucky Bag เดี๋ยวขอดูเสื้อก่อน XL ซะด้วยชาดานเฮ้ย เสื้อรุ่น2โอ้โห เสื้อรุ่น2โอ้โห อยากใส่ XL ด้วยอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ก็โอเคหน่อยดีนะไม่เอาไซส์ M มาให้ผมอะ <laughs> ตอนแรกว่าจะได้เสื้อจังเก้นอ๋อไม่ใช่ว่ะเสื้อรุ่น2เฉยอะไรอีกมาเอ๊ะ เล็กๆผ้าเชียร์เหรอ เฮ้ยผ้าเชียร์ <laughs> ผ้าเชียร์รุ่น2เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยผ้าเชียร์รุ่น2ว่ะ โอ้โห ผ้าเชียร์รุ่น2จ้า ตอนนี้มีรุ่น3แล้วจ้า <laughs> มาเอามาพาดไว้ตรงนี้เลย เอ๊ะอะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้โห wristband โชนิจิจ้า นี่ wristband นะฮะ โอ้โห wristband มาแล้วนะเดี๋ยวเข็มกลัดค่อยมาลุ้นนะเสื้อรุ่น2ผ้าเชียร์รุ่น2หมวกก็ต้องรุ่น2สิวะเดี๋ยวดูดิมีไหม นะเอ้ย โอ้โหหมวกริเวอร์ <laughs> นึกว่าหมวกรุ่นสองหมวกริเวอร์เลยนะหมวกมาแล้ว นะ โย สักวันเธอคงได้รู้มาดูกันต่อ เอ wristband อีกแล้ว เอ wristband อะไรอีกอะโอ้โห wristband ริเวอร์โอ้โห นี่โชนิจิ นี่ก็ริเวอร์โอ้โห เอาจ้ะขอบคุณจ้ะ แล้วก็อุ้ย พวงกุญแจ พวงกุญแจ ยังไม่รู้ด้วยผมยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครเนี่ยโอ้พวงกุญแจ โอ้โหริเวอร์โชนิจิ รุ่น2ริเวอร์ เสื้อก็รุ่น2จ้า เดี๋ยวขอดูหน่อยใน Lucky Bag หมดยังโอเคหมดแล้วโบเบ ไม่มีแล้ว หมดแล้วถือว่าโอเคแล้วแหละนะของใน Lucky Bag อะมาดูเข็มกลัดก่อนว่าได้ใครอ่ะมาดูกันว่าเข็มกลัดได้ใคร1 2 3เข็มกลัดได้ใครเอ่ยอุ้ยเฮ้ยออมว่ะ <laughs> โอ้โหเข็มกลัด GE นะฮะเป็นของออมงอ ฝากไลฟ์นี้ไปถึงพี่เพชรภูด้วยว่าจะเอาไหมครับ <laughs> มาลุ้นพวงกุญแจริเวอร์หน่อยผมไม่เคยได้เลยนะพวงกุญแจริเวอร์เนี่ยไม่เคยซื้อด้วยดูกันว่าเป็นของใครนะฮะ อุ้ย โอ้โหของเมษา ริเวอร์ฮะของเมษาเอามาทำไมวะ เอามาทำไมมาดูปฏิทินปฏิทินปฏิทินนะนี่ ปฏิทิน เรามาดูกันว่าเป็นของใคร1 2 3อุ้ย เฮ้ย น้องเป็นเค้กว้าว โอ้โห ได้มองเห็นกันไหมเนี่ยได้น้องแพนเค้กโย้ย เอาให้เห็นชัดๆเลย น้องแพนเค้กนะจ๊ะสวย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  เราจะเริ่มเปิด photoset แล้วนะครับใน Lucky Bag นะรูปแรกของ photoset ใน Lucky Bag นะฮะมาดูว่า เป็นใครรูปแรกไปเลย มาดูว่ารูปแรกเป็นใครวุ๊บโอ้ตาหวานงอ ตาหวานเลยจ้ามา ประเดิมเลยจ้าเจิมเลยจ้ารูปแรกนะฮะกัปตันเอ็นไฟของเรานะฮะตาหวานรูปที่สอง ไป เป็นใครเอ่ย วุ๊บ อุ้ยน้องนิชาจ้าว้าวโอ้โห CGM คนแรก สวยงามนะจ๊ะใครโอชีน้องนิชามั่งจ๊ะอ๋อ รูปที่สองนะครับน้องนิชารูปที่สามไป มา ดูว่ารูปที่สามเป็นใครนะฮะวุ๊บโอ้ลุงกรโอ้โห นะฮะ BNK มา2คนแล้วนะโอ้โห ได้ลุงก่อนไปนะจ๊ะเราเปิดกันไปทั้งหมด3รูปแล้วนี่คือรูปที่4ของ photoset ใน Lucky Bag นะฮะ
เธอไม่ใช่นางเอกเพราะใจอักเสบแต่เรื่องความรักแล้วยายต้องมาอกหักแต่เขาปากแล้วก็จากไป
มารูปที่4มาดูเลยดีกว่าว่ารูปที่4เป็นของใคร อูมายู โอชิผมด้วยอีกคนนึงนะฮะเป็นขวัญใจผู้คุมของผมเอง มายูจ้า น่ารักน่ารัก รูปสุดท้าย มองเห็นยังมองเห็นเปล่ามองเห็นไหม มองเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ลืมเอากระดาษออกมองเห็นกันเปล่า ได้ใคร มาดูกันดีกว่า วู้เชอเฮ้ย โอ้ my god เฮ้ย โอชิ number one จ้า โอชิ number one ของ BNK ของผมเองอยู่ดีๆก็เปิดได้เชอ ไฟดับ ทุกคน เมื่อกี้ไฟดับแล้ว Wi-Fi หลุดนะทุกคนขอโทษขออภัยด้วย ไม่น่าเชื่อว่าไลฟ์สดนะทุกคนเจอแบบเปิดเชอปางปุ๊บไฟดับปุ๊บ <laughs> โอ้ของมันแรง ก็เดี๋ยวมาสรุปใน photoset ใน Lucky Bag แป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาลุยกันต่อในปริ้นโพลารอยด์นะครับรูปแรกได้ตาหวานรูปที่2เป็นน้องนิชารูปที่3เป็นลุงก่อนนะจ๊ะได้ก่อนรูปที่4ได้มายูจ้าขวัญใจผู้คุมของผมเอง แล้วก็รูปสุดท้ายเชอจ้าเชอโอชิ number one จ้า ว่าแล้วแม่งหลุดทุกทีไลฟ์มาเกือบชั่วโมง มาหลุดเอาตอนนี้เนี่ยโอ้ยไอ้เฟซบุ๊กดีนะเนี่ยที่ยังไม่ได้เปิดรูปโพลารอยด์นะทุกคนรูปโพลารอยด์ผมยังไม่ได้เปิดทีมาเดี๋ยวเราจะมาเปิดปริ้นโพลารอยด์แล้วละนะ มาละ เปิดละ นะฮะนี่มีทั้งหมดกี่รูปนะ5รูปใช่ไหม4 5 6โอเค6รูป6รูปของปริ้นโพลารอยด์ครับมีใครกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับปริ้นโพลารอยด์รูปแรกครับ ดูกันดีกว่าว่าเป็นของใคร โอ้โห มิโอรินะจ๊ะ รูปที่1นะครับ มิโอรินะจ๊ะปริ้นโพลารอยด์รูปที่2พร้อม รูปที่2เป็นของใคร อุ้ยนีน่าโอ้โห เอ้ยนีน่านะจ๊ะอ๋อ อีสวยสวยสวยอ๋อดีน่านีน่าจ้าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันติดนี่ว่ะมันติดใบหนึ่ง <laughs> แสดงว่าผมเปิดรูปที่3เลยใช่ไหมกลายเป็นรูปที่2เฉยเลยโอ้ตายละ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 เพราะว่ามันติดมารูปหนึ่งมาดูรูปที่ติดมาด้วยกันรูปที่3นะครับเปิดให้ดูเลยวับ รูปที่3มันติดมากับรูปนีน่าเมื่อกี้นี้ผมได้ใครเอ่ย วับ อุ้ยเนยโอ้โหโอ้โหเพื่อนเนยจ้า เพื่อนเนยจ้าเพื่อนเนยนะฮะเกิดเดือนเดียวกันด้วยเกิดปีเดียวกันด้วยนะฮะแต่เกิดคนละวันเท่านั้นเองนะฮะแต่เพื่อนเนยนะจ๊ะเพื่อนเนยรูปที่4ครับของปินโบรอย เอ๊รูปนี้เป็นของใครเอ่ย อุ้ยก่อน <laughs> ก่อนนี่ผมได้รูปจาก Lucky Bag ด้วยนะก่อนเนี่ย ก่อนนะจ๊ะก่อนรูปใน Lucky Bag ก็ได้ก่อนนะครับคือยังวนเวียนอยู่ใน Lucky Bag เลยอะอัลบั้ม3กับ Photo Set ยังไม่ได้เปิดเลย <laughs> โอ้ยมารูปที่5ของปิ๊นโพลารอยด์อะเร่งเลยไป ดูซิผมได้ใครเอ่ย อุ้ยโมบายโอ้โหเอ้ยโอ้โห โมบายนะจ๊ะ ใครโอชิใครคามิอยู่นะจ๊ะ เอ้ยนานๆทีจะเปิดได้นะเนี่ยโมบายเนี่ย ปิ้นโพลารอยด์รูปที่5นะครับโมบายจ้าโมบายบิวจ้าเซนเตอร์ดีอาใบสุดท้ายแล้วครับทุกคนรูปสุดท้ายของปิ้นโพลารอยด์ใน Lucky Bag นะครับมาดูกันเลย3 4รูปสุดท้ายนี่มันทำให้ลุ้นทุกทีเลยมาดูกันเป็นของใคร โอ้โหน้องวิวโอ้โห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 น้องวิวจ้าน้องวิว น้องวิวจ้า สวยงามก็ปิ้นโพลารอยด์นะครับคนสุดท้ายได้เป็นของน้องวิวนะครับสรุปปิ้นโพลารอยด์ใน Lucky Bag นะครับก็คนแรกครับ มิโอรินะจ๊ะต่อไป นี่นาแล้วก็เนยนะจ๊ะแล้วก็ ก่อนจ้าก่อนแล้วก็โมบายจ้าโมบายบิวของเราเนี่ยสุดท้ายนะครับน้องวิวจ้านะปิ้นโพลารอยด์ใน Lucky Bag นะครับทั้ง6ใบก็เป็นประมาณนี้นะจ๊ะไลฟ์นี้ Lucky Bag เปิดนานที่สุดแล้ว